อ่าแล้วมาดูเกมในคู่ที่สองโหนี่น่าจะเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับคู่นี้ ผลงานนี่ค่อนข้างจะดีเลยทางด้านเสมหะครับช่วงนี้ครับโอ้โหแล้วเช่นเดียวกับพีณภัทรเบย์ครับ เรียกว่าอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นทั้งคู่ครับ เสมหะในเกมล่าสุดในผลงานดีมากครับ เช่นเดียวกับพีณภัทรเบย์ครับโอ้นี่ถือว่า ผู้เล่นตัวหลักๆก็หลายๆคนก็อยู่กันค่อนข้างจะครบครับ วันนี้ตัวหลักๆแม็กยังอยู่ครับเพชรนุ้ยครับก๊อฟครับยาวครับแล้วก็เกมครับผู้สาวตูยังเป็นทางด้านนัดครับเช่นเดียวกับเสมหะโอ้โหเรียกว่าชุดใหญ่เลยครับวันนี้ไม่มีผู้เล่น ได้รับบาดเจ็บล้มหายตายจากไปไหนแม้แต่คนเดียวครับ โอ้โหแม่ยิงทักทายลูกนี้ นี่ครับเดี๋ยวต้องจับตาดูครับผู้เล่นศูนย์หน้าของทางด้านพีณภัทรเบย์ครับนุ้ยครับแม่เรียกว่านี่เป็นตอนนี้เครื่องจักรผลิตสกอร์แล้วครับ ทำประตูอย่างต่อเนื่องครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับทางด้านเสมหะนี่ ข้างหน้าสามประสานนี่จะทำได้ดีขนาดไหนวันนี้มาเจอกับพีณภัทรเบย์ครับเรียกว่ากลุ่มหัวตารางนี่โคจรมาเจอกันเองแล้วครับนี่หนึ่งในเกมนั้นครับ ศูนย์หน้ายังเป็นทางด้านวัดเอ้าแล้วเพชรจังหวะนี้แหมบอลไปพันขาตัวเองนี่เกิดเสียเหมือนกันครับยังเก็บกลับมาได้ครับพีณภัทรเบย์แม็ก ขวาสนามแม่ไปหัวไปหลบลูกนี้เลยดักไม่ได้ครับดักกลับมาครับเพชร เพชรขยับอยู่แล้วให้ทางขวาครับแม็ก เปิดยาวจะให้กอล์ฟลูกนี้ดูครับเพื่อนไม่พร้อมครับคนให้ออกมาทางขวาครับ วัดลูกนี้เข้าขวาเจอกับเกมแม่ดูครับ เกมนี้เล่นบอลถ้วยแล้วทำให้ทีมหวานเย็นเนี่ยเสียจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับแม่ คราวนี้นี่จังหวะ จังหวะสกัดนี่เรียกว่าเอามือไขว้หลังเลยครับโอ้ในเกมที่เจอกับหวานเย็นถ้าใครได้ดูไปเกมไปทำเสียจุดโทษในช่วงทดเจ็บครับนาทีสุดท้ายเลยครับ ก็เลยทำให้หวานเย็นนี่แม่มาโดนตีเสมอแล้วไปแพ้จุดโทษครับในช่วง ช่วงการดวลจุดโทษครับ เอาแล้วนะเสมหะมาดูครับนิวอยู่ที่บอลครับ นิว ชิปมาโอ้โหแม่มันโด่งไปหน่อยครับจังหวะสุดท้ายก็ ลึกออกหลังไปเองครับ ตั้งเตะจากฝ่าประตูเล่นสั้นทันทีครับ แม็กให้ตะลุตรงกลางมานุ้ยดูว่าวันนี้ต้องเจอกับนิวครับนุ้ย เพชรเปิดมาก็โอ้โหนี่กะยิงเลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบว่าจังหวะสุดท้าย เป็นแค่ตั้งเตะจากปากประตูเราเล่นสั้นๆครับ โอ้โหดูว่าแม่เพื่อนไม่ค่อยขยับกันครับ เปิดยาวมาก็ไม่ดีครับ วันนี้สามประสานของทางด้านเสมหะนี่เป็นพลแล้วก็ไอซ์ครับแล้วก็เป็นทางด้าน วัดครับยืนเป็นศูนย์หน้าตัวค้ำอยู่ข้างบนครับ ก็เดี๋ยวต้องดูครับเกมล่าสุดนี่พวกเขาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับสามคนนี้ครับทั้งวัดทั้งไอซ์แล้วก็พลครับทำประตูได้ด้วยครับ อ๋อสั้นๆนะ เพชร ให้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโอ้แล้วยาวเดินลูกนี้ลึกเกินไปครับนิวนี่ประกบติดเลยครับไม่ให้นุ้ยได้ขยับครับ ข้ามฟากออกมานิว มองข้างหน้าอยู่ขยับจะเปิดแล้วให้ยัดมาวัดจับแรกไม่ดีครับจังหวะสองยาว นุ้ยพลิกมาได้แล้วเจอลุมสองคนเนี่ยที่บอลเสือคน คนหลบมาหนึ่งสองสวยครับแล้วขวาว่างแล้วจังหวะนี้เปิดอีกทีแล้วยิงไม่โดนครับโอ้โหวัด โอ้ต้องชมเพื่อนเลยนะจังหวะนี้หนึ่งสองมานี่โอ้โหดูผลครับเออจังหวะผิวผ่านตรงกลางนี่สองคนดื้อๆเลยครับโอ้โหนี่จังหวะได้จริงครับเมื่อสักครู่ครับ เอาแล้วจังหวะคืนมาโอ้โหเพชรมาจังหวะนี้ยังหลอกได้สวยครับโอ้โหเอาตัวรอดมาได้ครับพีรวัฒน์เดชแล้วดูครับยาวตัดสินใจยิงปั่นโค้งลูกนี้ไม่ตรงกรอบก็โอ้โห ไปให้ขวางสนามมาเมื่อสักครู่นี่กองหลังกับผู้รักษาประตูนี่สะดุ้งเลยครับ โอ้พีรวัฒน์เดชจังหวะให้เมื่อสักครู่นี้กล้าเล่นแล้วเกือบเสียครับ ยังดีที่เพชรนี่แหละอ่านจังหวะแล้วไปคล้องบอลมาได้ครับ เปิดยาวลูกนี้ก็ยังแรงเกินไปครับ เพชร ให้ยัดมาตรงกลางครับนุ้ย โอ้โหแม่ดูว่าบอลผ่านแข้งผ่านขาเจอกับนิวนี่นิวนี่ตามออกมาถึงครึ่งสนามเลยครับ ไปไหนไปด้วยครับโอ้โหเรียกว่าแม่ประกบแบบแมนทูแมนเลยครับ บังกันอยู่แล้วจะไถไปทางขวาแม็กเจอสองลูกนี้ไปวิ่งหน้าตั้งริมเส้นครับยังถึงครับแม็ก คืนกลับมาเอาแล้วข้างหน้าไม่มีใครดักได้ครับวัดแล้วสวนกลับมามีสองคนครับเสมา วัดรอเพื่อนอยู่แล้วให้ตรงกลางมาที่ไอ้ครับเจอโอ้โหจะเปิดให้เพื่อนลูกนี้ไม่แม่นครับจะเปิดวางไปที่พลครับ โอ้เกมแบบนี้นี่ใครพลาดง่ายๆเรียกว่าโอกาสเสร็จมีสูงเลยครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้พักลงแล้วจังหวะนี้แม่ดูครับเตะไม่โดนบอลฟาวครับ โอ้โหจังหวะนี้นุ้ย แต่ว่าโดนสะกิดมาเต็มเลยครับอ่า จังหวะถึงบอลก่อนครับนุ้ยครับโอ้โหแล้วเจ้าตัวยังอยู่ที่บอลครับน่าจะขอยิงเองเลยครับ เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกระยะอันตรายครับนุ้ยเท้าหนักอยู่แล้วครับ เล่นสั้นครับไม่ยิงครับแล้วแม่มายิงจังหวะสองเป็นเพชรครับ บอลยังฉลับออกหลังครับได้ไปแค่ corner kick ทางด้านซ้ายครับ เล่นสั้นๆครับหนึ่งสองมาเพชร เพชรย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่แม็กครับ แม็กลองยิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบแล้วแม่ดูแล้วเจาะไม่เข้านี่ต้องลองหันมายิงจากแถวสองดูบ้างครับบางทีเกมมาตื้อๆครับ ให้ยัดมาคน แทงต่อมาวัดสวยครับข้างหน้าโยเข้าขวามาวัดขวางสนามมาขวา ล็อกเอามาได้ครับจังหวะนี้แล้วยิงแล้วโอ้โหยังปัดได้ครับผู้สาตู จังหวะนี้ยังไหวครับโดนบังด้วยเมื่อสักครู่แต่ว่ายังดูซุปเปอร์เซฟครับนัด ไม่เสียง่ายๆครับ ดูครับพีณภัทรเบย์เอาให้บอลลูกนี้โอ้เสียง่ายๆเหมือนกันไอ้แต่งบอลลูกนี้ไม่ดีครับแม่พยายามจะไปขึงด้วยฝ่าเท้าครับ แต่ว่าจังหวะขึงนี่เหมือนบอลมันลั่นครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเสมหะโอ้โหเกมนี้นี่อึดอัดเลยครับทั้งสองทีม ใครจะพลาดไม่ได้เหมือนกันครับหรือยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับคน โอ้ดูครับ เกมแบบนี้ถ้าใครพลาดเล็กๆน้อยๆนี่มีโอกาสโดนลงโทษสูงเลยครับเพราะว่า รูปเกมมันค่อนข้างจะสูสีทีเดียวครับ ตั้งเตะสาดยาวขึ้นมานี่ดูครับนุ้ยเช็ดแล้วลูกนี้ง่ายเกินไปครับ กระโดดไปแล้วหลักลงมาไม่ดีครับโดนเบียดอยู่นิดนึงด้วยครับแต่ว่าจังหวะแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้ฟาวล์ครับ เอาเราให้บอลไม่ดีนะตอนนี้ ซอฟให้มายาว ล็อกเข้าซ้ายมาตู้ครับจะหมุนเข้าขวาทีไม่ได้แล้วอู้บอลออกข้างไปก่อนแล้วครับ เป็นบอลทุ่มกันนั่นซ้ายครับของ โอ้น่าจะเป็นลูกฟาวล์ครับ
เอ๊ะเตะมุง
พี่เล็กพี่เล็ก พี่เล็กเมื่อกี้คิงเดวิลโดนเหลืองด้วยครับ
ใช่คนละใบเบอร์สามเก้าไง ให้พี่ให้ย้อนหลังที่ตัดฟาวแล้วเสียประตูอ่ะเขาไม่ล้มอ่ะ
ให้ตัวเล็กนึกว่าให้อาร์มไออาร์มบอกมันไม่ฟาว
ไม่เตะนะ
เปิดจับเอาแล้วลูกนี้อ้าวโหเอาแล้วดูว่าจังหวะนี้ไม่ได้หรือเปล่าครับ โอ้โห นี่ครับ จังหวะนี้ครับแม่จะไปต้องบอกว่าเลียนแบบมาราโดน่านี่ไม่ได้ครับ โอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่นี่โอ้โหต้องบอกว่าถ้าผู้ตัดสินไม่ได้จ้องอยู่นี่อาจจะดูไม่ทันได้เพราะว่าภาพช้านี่ก็ต้องไปดูในไฮไลท์ครับ โอ้โหแต่จังหวะที่บอลเนี่ยเข้าประตูไปครับ โอ้โหแต่ว่าไม่ได้ครับเป็นแฮนด์บอลไปก่อนครับให้ทางขวามาไม่ถึงยาวลงมาช่วยครับ ลูกนี้ลูกฝ่าจังหวะนี้แม่เพชรครับโดนเข้ามาสะกิดนิดนึงก็ขอโทษกันครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับ แล้วเปิดมาลูกนี้ก็ยังแรงเกินไปครับ โอ้โหเกมนี้ โอกาสที่ประตูจะมีเนี่ยเรียกว่ามีตลอดก็จริงครับแต่ว่าโอ้โหยังถือว่ายังไม่เด็ดขาดด้วยกันทั้งสองทีมครับ โอ้โหแล้วแม่จังหวะนี้ยังไงก็ฟาวแน่นอนครับ อ่าแล้วมาดูครับแม่จังหวะนี้ เป็นฟรีคิกอีกแล้วครับ โอ้โหเกมนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าอึดอัดเลยครับทั้งสองทีม อ่าแล้วฟรีคิกอีกทีครับ ปั่นโค้งโอ้โหเกมนะก็ยกสูงเกินไปครับ บอลมันยังลึกครับจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ
หาใครพี่ตุ๊ก
หาทีมผมมากันยัง ไม่เห็นเลยฮะ
สอน เขานั่งอยู่ข้างบนเนี่ย เขานั่งอยู่ข้างบนเนี่ย
มายัง
นี่ไง
ใคร
สอนเนี่ยเขานั่งกันอยู่ข้างบนทั้งแผงกันน่ะ
ให้ยัดมาเอาลูกนี้หลุดมาพ้นดีขึ้นมาทางขวาในเด็กยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเอาแล้วขึ้นนำจนได้ครับโอ้โหนี่ต้องชมมานั่นพลเลยครับไหลมาเนี่ยโอ้โห ดูครับวัดนี่ปาคราวนี้ไม่พลาดครับ โอ้ก่อนหน้านี้ครับแม่ดูครับมีโอกาสที่จะขึ้นนำไปก่อนแล้วแต่ว่าจังหวะก่อนหน้านั้นเนี่ยโดนจับเป็นแฮนด์บอลโอ้โหพีณภัทร เบเมื่อสักครู่นี้พลาดเต็มๆเลยครับ โอ้แล้วต้องชมในนั้นพลครับไม่ใจกว้างครับเห็นเพื่อนตำแหน่งดีกว่าครับไหลมานี่ไม่ต้องจับเลยครับวัดโอ้ลูกนี้ปิดบัญชีแล้วหนึ่งศูนย์เลยครับทันที โอ้โหอาสกอร์นี่ขึ้นนำแบบนี้ลำบากทีเดียวครับให้ทางซ้ายออกมา หนุ่ยยิงลูกนี้ชันแลบ ดูครับยังได้ทีหนึ่ง มาเจอกับแน็กครับตอนนี้เปลี่ยนเอาแน็กลงมาครับทางด้านเสมหะ แน็กย้อนกลับมาหนุ่ยโอ้โหแม่ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่านุ้ยพยายามจะถอนตัวเองลงมาต่ำด้วยว่ามายิงจากแถวสองครับแต่ว่ายังยิงได้ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับแต่เดี๋ยวต้องดูว่ามันจูนไปเรื่อยๆนี่อาจจะตรงกรอบได้ครับ ถ้าตรงเมื่อไหร่นี่ได้ลุ้นทันทีครับเอาหลวให้ยัดตรงกลางพลดีดเอามาทางซ้ายกับไอ ดูครับแม่ ห้านี่ได้อยู่แล้วครับไอ ให้มาชันแลบจังหวะสอง แล้ววัดยิงโอ้โหโชคดีครับแม่ไปตรงผู้สาประตูครับโอ้เพชรนี่ไปเล่นน่ากลัวที่ต้องระวังเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับสองคนเข้าไปลุมแล้วได้บอลด้วยครับ นิวมงคืนมาสวยครับแม่ลูกนี้เล่นง่ายเลยครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่เป็นวัดอีกแล้วครับโอ้โหนี่ยิงเข้าไปนี่จะเป็นสองศูนย์ในงานยากเลยครับ ให้มาที่พลอีก ออกไปทางด้านไอครับ แต่เราจะไปต่อนี้ไม่ออกด้วยไอโอ้โหแต่เปิดมาไม่ให้ตรงกลางครับแม่พลรออยู่ครับ จังหวะนี้เป็นเสาสองนี่ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วครับ แล้วยังไงครับจะมีการขอเปลี่ยนตัวโอเอาก๊อฟออกครับ เอาทางนั้นเอ็มลงมาแล้วสำหรับพีณภัทรเบย์ตอนนี้ต้องมีการขยับแล้วเราแก้เกมครับ เพราะว่าลูกเกมตอนนี้ต้องการผู้เล่นในแนวรุกครับถอดก๊อฟออกครับ เอ็มมาใหม่ครับเอ็มมองยิงลูกนี้ชันแลบ แล้วจะสวนกลับมาทางด้านซ้ายครับไอ ดึงหลบมา ให้ตัดหลังไม่ถึงครับดักกลับมาได้ครับยาว นุ้ย แต่งเข้าขวาครับนุ้ย ขยับหลอกล่อไปทางขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเนี่ยยิงเท้าหนักแล้วนุ้ยครับ โมงลูกนี้เอาฉันแหลบมาแล้วนุ้ยเน่งๆคราวนี้ไม่เหลือครับ โอ้โหในจังหวะนิวครับไปโหม่งแล้วโหม่งไม่โดนครับบอลมาโดนตัวครับ จริงๆจังหวะโดนเนี่ยทางด้านบิณฑวัฒน์เบลอยากจะฟ้องว่าเป็นบอลอ่าโดนแขนครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ โอ้โหแต่ดูแล้วแบบจังหวะจะเสียนี่เสียง่ายๆเลยครับนิวครับโอ้โหโหม่งไม่โดนครับ แล้วบอลตกมาฉลับเข้าทางเลยนั่นนุ้ยครับคราวนี้ยิงไม่เหลือครับตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับพีณภัทรเบย์ครับ อ่าแล้วแม่เกมกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านเสมหะนี่ ลงไปเน้นเกมต้องบอกว่าเน้นเกมรับไปก่อนครับ ไอ เก็บลงมา ดูครับจังหวะนี้ฝ่ามาแน็ก ให้ไออีกครั้งหนึ่ง โอ้โหแม่จะผิวหลบตรงกลางเจอสองคนลูกนี้ดักกลับมาได้ครับเอ็ม เอาเป็นเพชรครับเข้าขวาเพชรให้ตามช่องมาเอ็มโอ้โหแม่คืน ถ้าถึงนี่มีโอกาสได้จบมาเข้าขวาแล้วลองยิงลูกนี้ฉลับโอ้โหดูว่าตอนนี้ขึงครับฉลับอีกทีหนึ่งแล้วรับไม่ติดครับผู้สับตู อ่าแล้วจะดักกลับมาครับทางด้านเสมหะโอ้จะเล่นเร็วไม่ได้เอาแล้วให้บอลเสียครับแต่เอาแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาได้ครับไอ รอทางขวาครับให้มาแน็ก จับบอลยาวเกินไปนะเอ็มแย่ทิ้งไปเลยครับ ได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ สำหรับเสมหะครับโอ้เวลาตอนนี้เหลือประมาณสองนาทีเศษๆครับ ทุ่มย้อนมาคนเข้าขวาลองยิงลูกนี้ฉลับ คืนกลับไปตั้งกันใหม่โอ้โหแล้วนุ้ยวิ่งควบมาเลยครับ นิวเปิดแหมเปิดอัดลูกนี้ได้เป็นลูกทุ่มครับ แล้วจะมีการขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับโอ้โหดูว่าแม่ตอนนี้ถอดไอซ์ออกของตัวลุก น่าจะเอาทางนั้นโตลงมาครับ หม่งทิ้งได้แล้วแม่คนแย่งลูกนี้เอ็มยังถึงครับนุ้ย ดึงกลับมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห ไม่ไม่ฟาวด้วยครับ นุ้ยแล้วจังหวะนี้จังหวะสองฟาวครับ จังหวะเรียกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้ามาข้าง ไม่ไม่เข้ามาข้าง เราอย่าใช้อารมณ์ตัวเอง ถ้าเราคิดถ้าเรา
ต้องใจเย็นๆนะดู ต้องบอกว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยบางทีไปหงุดหงิดนี่เกมจะเสียไปด้วยครับ อ่าแล้วมาดูครับฟรีคิกครับหนุ่ยยิงไกลมาแล้วโอ้โหไม่แย่เปลี่ยนทางลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเอ็ม เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับสำหรับเสมหะ เกมในตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ทดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ คนยกมาข่าวนี้ฝ่าแล้วมา โอ้โหถ้าจะไปเล่นเร็วเลยครับดูแม็กคืนกลับมาดิว เปิดยัดมาก็ไม่ถึงวัดครับเกมสกัดทิ้งออกมาโตแปะมาลูกนี้ถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับนุ้ย ยังได้ครับแม็ก ขวางสนามออกมาทางซ้ายครับเพชร เพชรจีเข้าหาเพชร ล็อกมาลูกนี้ดูครับตั้งกันใหม่ครับตรงกลางนุ้ย ให้ออกมาเพชรอีกครั้งหนึ่งอ้าจับบอลลั่นไปเองครับลูกนี้ เล่นสั้นมาโต โอ้โหแล้วมาแก้กันสวยเลยนะเสมหะ แม็กฝากออกมาโตข้ามฟากทางซ้ายครับ เอาแล้วเสียบอลครับตรงกลางเพชรดักกลับมาได้ครับดูแต่ข้างหน้ามีแค่สองคนครับเพชร จังหวะนี้ ฝาไปกระแทกจากข้างหลังครับลูกนี้ ต้องใจเย็นๆครับดูเพื่อนต้องบอก เพราะว่าบางทีไปทำฟาวล์บ่อยๆไม่ดีแล้วสำหรับเกมของเสมหะครับ ฟรีคิกจะเล่นเร็วดู เปิดยัดมาแม่ฉลับแม็กออกหลังครับไปเตะมุมแล้วอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับตอนนี้สำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ อ่าแล้วมาดูครับ corner kick ทางด้านซ้ายครับ เปิดยัดมาแล้วโอ้โหมงไม่ตรงกรอบครับเกมครับโอ้โหจังหวะนี้แล้วผู้ตัดสินปัดนกหวีดจามหมดเวลา